สิบ วิธีเป็นคนที่ดูแพงและมีเสน่ห์จากภายใน คำว่าความดูแพง หรือ classy และเสน่ห์จากภายใน หรือ inner charisma ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือคุณภาพภายในที่ค่อยๆหล่อหลอมจนแผ่ออกมา เป็นท่าที คำพูด สายตา และการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดนี้สร้างได้ ฝึกได้ และรักษาได้ เมื่อเราลงมืออย่างถูกจังหวะ และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ เริ่มจากภาพจำง่ายๆ คือ เช้าวันจันทร์ คุณเดินเข้าประตูออฟฟิศด้วยรอยยิ้มอุ่นๆ แต่งกายเรียบแต่สะอาด สบตาคนที่เดินสวนพร้อมพยักหน้าอย่างตั้งใจ คุณไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ห้องทั้งห้องกลับรับรู้ได้ถึงความนิ่ง มั่นและเปิดกว้างของคุณ ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เกิดจากเสื้อผ้าราคาแพง หากมาจากสภาวะภายในที่ถูกฝึก และนั่นคือเป้าหมายของบทความนี้ คนเราดูแพงที่สุด เมื่อเราเคารพตัวเองมากพอ ที่จะไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา ประโยคนี้ชวนให้คิดเพราะความเรียบง่ายที่มั่นคง คือแก่นแท้ของเสน่ห์จากภายใน และเราจะเดินไปให้ถึงอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ผ่าน สิบ แนวทางต่อไปนี้ หนึ่ง. เริ่มจากความกรุณาต่อตนเอง วางฐานคุณค่าอย่างสงบ เสน่ห์จากภายใน เริ่มจากท่าทีต่อความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง คนที่ดูแพงไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่พลาดแล้วค่อยๆ วางใจอย่างเมตตา เรียนรู้และลุกขึ้นใหม่อย่างนุ่มนวล แนวคิด Self Compassion ของคริสตินเนฟ ชี้ว่าความกรุณาต่อตน สัมพันธ์กับความสุข ความมองโลกในแง่ดี และความเชื่อมโยงกับผู้อื่นที่สูงขึ้น พร้อมทั้งลดความวิตกซึมเศร้า และการตีกันในใจตนลงด้วย เมื่อภายในเราลดการตัดสิน และเพิ่มความอ่อนโยน ความมั่นคงก็จะค่อยๆ แผ่ออกมากลายเป็นเสน่ห์ที่คนรอบตัวสัมผัสได้ทันที ไม่ต้องพยายามโอ้อวดอะไรเลย ตัวอย่างจริง มิ้นเพิ่งพลาดพรีเซนต์งานให้ลูกค้าใหญ่ เอกสารสะกดผิดบรรทัดหัวข้อ ทุกคนเงียบ มิ้นขออภัยอย่างตรงไปตรงมา บอกว่าจะส่งเวอร์ชั่นแก้ไขภายในวันนี้ พร้อมชี้ว่าความผิดครั้งนี้สอนให้ฉันตรวจบรรทัดหัวเรื่องหลังตัดคำทุกครั้ง เธอไม่ได้โทษทีม ไม่กระแทกตัวเอง แต่เรียนรู้เชิงระบบ ผลคือห้องประชุมคลายตึง ลูกค้าไว้วางใจ และทีมยิ่งอยากร่วมงานกับเธอ นี่คือเสน่ห์แบบนุ่มลึก ที่เกิดจากฐานใจที่กรุณากับตนก่อนเสมอ คำคมสั้นๆ เก็บไว้ทวนใจ Be kind to yourself, you're listening. เมื่อเราปฏิบัติต่อใจของเราอย่างอ่อนโยน ใจก็ตอบสนองด้วยความมั่นคง และความมั่นคงนี้เองที่ดูแพง สอง เสริมความมั่นใจแบบฝึกได้ สร้างเชื่อว่าทำได้จนคนอื่นก็เชื่องาน คลาสสิกเรื่อง Self-Efficacy ของ Albert Bandura อธิบายว่า ความเชื่อว่าทำได้ ส่งผลต่อวิธีตั้งเป้าหมาย ความพยายาม และความทนทานเมื่อเผชิญอุปสรรค คนที่มี Self-Efficacy สูง มักลงมือสม่ำเสมอ ปรับกลยุทธ์เป็น และรักษาพลังงานได้ยาว สิ่งเหล่านี้อ่านออกจากท่าทีและสายตา จึงทำให้ดูน่าเชื่อถือและน่าดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ งานทบทวนล่าสุดยังสรุปด้วยว่า ความมั่นใจฝึกได้ และมีผลต่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากกว่าที่เราคิด กล่าวคือ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะส่งสัญญาณนั้นออกไป และคนอื่นก็มักจะรับรู้และสะท้อนกลับมาในทางบวก วิธีปฏิบัติง่ายๆวันนี้เลยคือ หนึ่ง เลือกงานยากพอดีที่ท้าทายเล็กน้อยและสำเร็จได้จริง สอง เก็บสมุดหลักฐานความสำเร็จ จดผลลัพธ์และบทเรียน สาม สะท้อนเสียงในหัวให้เป็นข้อเท็จจริงเช่น ฉันเคยส่งงานตรงเวลา แปด ครั้งติด ครั้งนี้ก็ทำได้ เมื่อหลักฐานในชีวิตเพิ่มขึ้น ความเชื่อว่าทำได้จะกลายเป็นนิสัย และนั่นทำให้คุณดูแพง เพราะคุณไม่ต้องพูดเยอะ ผลงานกับท่าทีบอกเอง สาม สายตาที่เชื่อมโยง ฝึกสบตาอย่างพอดีเพื่อส่งภาษาหัวใจ การสบตาเป็นสัญญาณสื่อสารที่ทรงพลังมากกว่าที่คิด งานรีวิวและงานภาคสนามหลายชิ้น ชี้ว่าการสบตาเชื่อมกับการดึงดูด ความไว้ใจ ความปลอดภัยเชิงจิตวิทยา และการรับรู้คาริสมาในผู้นำ การศึกษาด้วยเทคโนโลยีติดตามดวงตาในบริบท speed date ยังพบว่า การมีตาแลกตา หรือ mutual eye contact คาดการณ์การเลือกคู่เดทได้เหนือกว่าคะแนนหน้าตาเสียอีก กล่าวคือ สายตาที่มีตัวตนอยู่ตรงหน้าคู่สนทนา ไม่หลบ ไม่แข็ง ช่วยสื่อสารความสนใจและการมองเห็นคุณค่าของอีกฝ่าย นี่คือเสน่ห์จากภายในขั้นพื้นฐานที่ฝึกได้จริงในทุกการสนทนา เทคนิค ห้า นาที ระหว่างพูดคุยให้ตั้งใจสบตาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาทั้งหมด ใช้การพยักหน้าเบาๆ และพักสายตาสั้นๆ ไปที่จมูกหรือคิ้วของคู่สนทนาเวลาคิดคำพูด การตั้งใจอยู่กับคนตรงหน้าอย่างแท้จริง คือความดูแพงแบบที่เงินซื้อไม่ได้ ห้า รอยยิ้มจริงใจ สกุลเงินทางสังคมที่ต้นทุนต่ำแต่ผลตอบแทนสูง รอยยิ้มไม่ใช่เพียงสัญญาณมารยาท แต่งานวิจัยมากมายชี้ว่า รอยยิ้มจริงใจสัมพันธ์กับความเป็นที่รัก ความไว้ใจ และแม้แต่ความยืนยาวของความสัมพันธ์ งานทบทวนเชิงจิตวิทยาชี้ว่า ความเข้มของรอยยิ้มจริง หรือ Duchenne Smile พยากรณ์ความพึงพอใจในชีวิต และความสำเร็จทางสังคมได้ อีกงานยังพบว่า มิติของรอยยิ้มสัมพันธ์กับการรับรู้เสน่ห์ของรอยยิ้ม ทั้งในผู้หญิงและผู้ชาย พูดง่ายๆ รอยยิ้มที่มาจากใจและสมดุลกับบริบทคือคีย์ลัดสู่ความมีเสน่ห์ในทันที สถานการณ์จริง ขณะเจรจาธุรกิจที่ตึงเครียด ลองเปิดด้วยรอยยิ้มบางๆ เมื่อจับมือพร้อมประโยคสั้นๆ ที่ยอมรับความจริงร่วมกัน เช่น วันนี้เรามาแก้ปัญหาด้วยกันนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าใบหน้าของอีกฝ่ายผ่อนลง การสนทนาไหลลื่นขึ้น นี่คือผลของสัญญาณเมตรีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง หก พักผ่อนอย่างมีวินัย คือ หลับดีเป็นเสริมผิวพรรณ อารมณ์ และเสน่ห์ ความงามจากภายในเริ่มตั้งแต่เตียงนอน งานวิจัยเชิงทดลองในวารสาร บี เอ็ม เจ พบชัดว่า คนนอนน้อยถูกมองว่าไม่สุขภาพดี ไม่ดึงดูด และดูอ่อนล้ายามเทียบกับภาพเดิมของคนคนเดียวกัน ยามพักผ่อนเพียงพอ การนอนจึงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของเสน่ห์ ทั้งผิวพรรณ สีหน้า น้ำเสียง ไปจนถึงความอดทนต่อความเครียด ซึ่งทั้งหมดส่งผลโดยตรงต่อการรับรู้ของผู้คนในที่ทำงานและชีวิตส่วนตัว เคล็ดลับเล็กๆ สร้างพิธีเข้านอน สามสิบ นาที ปิดจอ แสงนวล อาบน้ำอุ่น จดสามเรื่องขอบคุณของวันนี้ แล้วเข้านอนเวลาเดิมทุกนึก วินัยตรงนี้คือสัญญาณลึกๆว่า คุณดูแลตัวเองอย่างจริงจัง และนั่นเองที่ดูแพง เจ็ด กตัญญูรู้คุณและเฟอรู้สึกขอบคุณ เพิ่มโทนใจสว่างจนคนอยากอยู่ใกล้ การจดที่ขอบคุณเป็นประจำ เพิ่มอารมณ์บวก ความหวัง ความกระตือรือร้น และแม้แต่เวลาที่ใช้ดูแลสุขภาพ งานวิจัยชุดคลาสสิกของ Emmons and McCullough แสดงผลลัพธ์สอดคล้องกันทั้งในแบบรายสัปดาห์และรายวัน เมื่อภายในอิ่มด้วยความขอบคุณ สายตา น้ำเสียง และภาษากายของเราจะละมุนขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม และผู้คนอยากอยู่ใกล้เราโดยอัตโนมัติ นี่คือเสน่ห์จากภายในแบบยั่งยืนและไม่สิ้นเปลือง วิธีปฏิบัติที่ทำได้ทันทีคือ ก่อนนอนเขียนสามสิ่งเล็กๆ ที่วันนี้รู้สึกขอบคุณ อาจเป็นกาแฟแก้วที่หอมเป็นพิเศษ รปภที่ยิ้มให้ หรือประโยคให้กำลังใจจากเพื่อนร่วมงาน ความสม่ำเสมอคือหัวใจ เพียง สองถึงสาม สัปดาห์ คุณจะสังเกตว่าสมองเริ่มสแกนหาสิ่งที่ดีโดยอัตโนมัติ แปด แต่งกายอย่างมีความหมาย Enclothed Cognition ใส่อะไรใจก็เป็นอย่างนั้น งานวิจัยเรื่อง Enclothed Cognition แสดงว่า การสวมเสื้อผ้าที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ต่อเรา สามารถเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานได้เช่น เมื่อผู้ร่วมทดลองสวมเสื้อกาวที่บอกว่าเป็นของแพทย์ คะแนนสมาธิเพิ่มขึ้นกว่าสวมเสื้อกาวเฉยๆ หรือไม่รู้ความหมาย เสื้อผ้าจึงไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียว แต่คือสัญลักษณ์ที่เราใส่ความหมายลงไป เมื่อคุณเลือกชุดที่สื่อถึงความตั้งใจและมาตรฐานของตัวเอง ท่าทีและภาษากายจะเปลี่ยนตาม และนั่นคือความดูแพงที่เริ่มจากความชัดในใจเราเอง ตัวอย่างเช่น วันพรีเซนต์งานใหญ่ เลือกเชิ้ตเรียบ ที่คุณเคยใส่ตอนสัมภาษณ์งานนี้ครั้งแรกเพื่อให้มันเตือนใจว่า คุณคือคนเดิมที่พยายามและทำสำเร็จมาแล้ว พลังใจที่ได้จากความหมายส่วนตัวแบบนี้ ชัดเจนกว่าการเปลี่ยนทั้งตู้เสื้อผ้า เก้า. ความหอมสะอาดและกลิ่นที่เป็นตัวเอง สื่อสารโดยไม่ต้องพูด กลิ่นเป็นภาษาเงียบของตัวตน งานรีวิวและงานวิจัยเชิงทดลองหลายชิ้น บ่งชี้ว่ากลิ่นสะอาดสามารถยกระดับการรับรู้เชิงบวกของผู้อื่นได้ และยังเสริมความมั่นใจของผู้ใช้เองด้วย ขณะที่งานใน PLOS ON Fun พบความเชื่อมโยงน่าสนใจระหว่างกลิ่นตัว การรับรู้คุณค่าตนและการใช้กลิ่นหอม ในการสื่อสารสัญญาณทางสังคม กล่าวคือ กลิ่นไม่ใช่เครื่องประดับ แต่เป็นกรอบอารมณ์ที่คุณพกติดตัวไปทุกที่ เลือกกลิ่นที่สะอาด นุ่มและเป็นคุณ เพราะคนดูแพงไม่ได้ดึงดูดด้วยความฉุน แต่ด้วยออร่าความเรียบที่ลึกและจำได้ยาว เทคนิคใช้งานจริง เน้นความสะอาดพื้นฐาน คือ ซักตากรีด จัดตู้ก่อนเลือกน้ำหอมเสมอ ใช้กฎใกล้ตัว คือให้กลิ่นอยู่ในระยะใกล้ตัว ไม่ท่วมพื้นที่สาธารณะ และทดสอบความเข้ากันของกลิ่นกับเคมีผิวจริงในชีวิตประจำวัน เก้า. ความมีน้ำใจและการให้ เสน่ห์ที่มนุษย์ทุกวัฒนธรรมรับรู้ งานวิจัยจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ยืนยันว่า ความมีน้ำใจหรือ altruism หรือ prosociality ทำให้เราน่าดึงดูดในสายตาของผู้อื่น โดยเฉพาะบริบทความสัมพันธ์ระยะยาว งานทดลองและแบบสอบถาม พบว่าความใจดีเพิ่มความน่าปรารถนาเหนือกว่าปัจจัยรูปลักษณ์ในหลายกรณี และเมื่อรวม
ฉากจริงจากชีวิต คุณอยู่ในลิฟต์ที่แน่นมาก มีคนถือของหนัก พอถึงชั้นโล่งขึ้นเล็กน้อย คุณเอื้อมมือช่วยประคองประตูไว้ให้คนข้างหลังที่เดินช้า เพียงไม่กี่วินาทีของความตั้งใจดี สร้างท่วงท่าที่ดูแพงกว่านาฬิกาเรือนใด เพราะมันสะท้อนฐานคิดข้างในว่า ฉันเห็นคุณค่าในคนเท่ากัน และคนที่อยู่ใกล้ๆรับรู้ได้ทันที สิบ. สติ เมตตา และความสงบที่ฝึกได้ ความนิ่งคือความงามชนิดหนึ่ง การฝึกสติ mindfulness และเมตตาภาวนา loving kindness and compassion meditation เชื่อมโยงกับอารมณ์บวกที่สูงขึ้น ความตึงเครียดต่ำลง และความเมตตาต่อตนเองผู้อื่นที่มากขึ้น เมื่อเราฝึกกลับมาอยู่กับลมหายใจ ร่างกาย เสียงภายในได้บ่อยครั้งขึ้น เราจะตอบสนอง respond แทนสวนกลับ react ความนิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คำพูดสั้นลงแต่มีน้ำหนัก และทำให้คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัย ซึ่งเป็นองค์ประกอบแกนกลางของเสน่ห์จากภายในในทุกวัฒนธรรม ภาพชีวิตจริง ก่อนเข้าห้องสัมภาษณ์งาน ลองหลับตา เก้าสิบ วินาที รับรู้ลมหายใจเข้าออก สิบ รอบ จากนั้นตั้งเจตนาเพียงว่า ฉันจะฟังจริง ๆ และตอบด้วยความจริงใจ คุณจะสังเกตว่าภาษากายกลับมาคล่อง สมองใส และสายตานุ่มลง นี่แหละเสน่ห์จากภายในที่จับต้องได้ เชื่อมทั้งหมดเข้าด้วยกัน กาย ใจ การกระทำที่สอดประสาน ถ้าจะสรุปดูแพงและมีเสน่ห์จากภายในให้เป็นสูตรสั้นๆ ผมอยากให้จำสามชั้นซ้อนกัน หนึ่ง. ฐานใจ เมตตาต่อตน self compassion สติมั่นคง ความกตัญญู สอง. โครงท่าที ความมั่นใจที่ฝึกได้ self efficacy บวก การพักผ่อน บวกการแต่งกายอย่างมีความหมาย บวกกลิ่นที่เป็นตัวเอง สาม. ศิลปะปฏิสัมพันธ์ สบตา รอยยิ้ม และความใจดี เมื่อฐานใจอิ่ม โครงท่าทีแน่น และศิลปะปฏิสัมพันธ์ลื่น เสน่ห์ที่ส่องออกมาจะดูแพงโดยไม่ต้องพยายามปรุงแต่งเกินควร และเพราะโลกจริงตัดสินเร็วมาก เราจึงต้องเตรียมสัญญาณแรกพบให้ดี งานวิจัยว่าด้วย first impressions ระบุว่าเพียง หนึ่งร้อย มิลลิวินาที สมองก็เริ่มฟันธงความน่าเชื่อถือ ความสามารถ และความน่าดึงดูดจากใบหน้าแล้ว เราไม่ควรเครียดกับความจริงข้อนี้ แต่อยากให้ใช้มันอย่างฉลาด ดูแลการนอน ผิวหน้า รอยยิ้มที่จริงใจ เสื้อผ้าสะอาดที่มีความหมาย และการสบตาที่พอดี เพื่อเปิดประตูใจด่านแรกให้ผ่านไปสู่เนื้อแท้ของเราได้เร็วขึ้น ของแถมเชิงปฏิบัติ ตารางฝึก สิบสี่ วัน เพื่อให้เสน่ห์ภายในกลายเป็นวงจรชีวิต วันที่ หนึ่งถึงสอง นอนให้พอ กำหนดเวลานอนตื่นคงที่ และเขียน สาม สิ่งที่ขอบคุณก่อนนอน ข้อ ห้า และ หก วันที่ สามถึงสี่ สมุดหลักฐานความสำเร็จ บันทึกงานเล็กที่ทำสำเร็จ บวกบทเรียน ข้อ สอง วันที่ ห้าถึงหก ฝึกสบตา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใน สาม บทสนทนาต่อวัน บวกรอยยิ้มเปิดบทสนทนา ข้อ สาม และ สี่ วันที่ เจ็ดถึงแปด เลือกชุดมีความหมายสำหรับวันสำคัญ และจัดตู้ให้หยิบง่าย ข้อ เจ็ด ข้อ แปด วันที่ เก้าถึงสิบ เลือกกลิ่นสะอาดที่เป็นตัวเอง ทดสอบในวันทำงานจริง ข้อ เก้า และข้อ สิบ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ทำความดีเล็กๆล่วงหน้า สอง เรื่อง เช่น อีเมลขอบคุณ หรือช่วยงานเพื่อนร่วมทีม ข้อ สิบเอ็ด วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ฝึกสติ สิบ นาทีต่อวัน บวกตั้งเจตนาก่อนประชุมทุกครั้ง ข้อ สิบสาม และ สิบสี่ คำคมชวนจำ สั้นประทบใจ ใช้ปลุกพลังในแต่ละวัน ความมั่นคงเงียบๆดังเสมอ รสนิยมที่แท้ เริ่มจากการเคารพตัวเอง สบตาให้เห็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่ตำแหน่ง รอยยิ้มคือสะพานสั้นที่สุดระหว่างสองคน กลิ่นของความตั้งใจ หอมกว่าโลชั่นแบรนด์ใด เมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นเกราะนิ่งที่พาเราผ่านพายุ ปิดท้ายด้วยภาพรวมที่อยากให้คุณพกกลับบ้าน เสน่ห์จากภายในคือผลลัพธ์สะสมของนิสัยเล็กๆ ไม่ใช่สูตรลัดข้ามคืน เราไม่ได้แต่งภาพตัวเอง แต่กำลังแต่งท่าทีชีวิตให้ค่อยๆ ร่วมมือกับชีววิทยา และจิตวิทยาในทางที่เป็นประโยชน์ เมื่อคุณนอนพอ ใจอิ่มขอบคุณ เมตตาต่อตน สบตาด้วยการฟังจริง ยิ้มจากใจ แต่งกายอย่างมีความหมาย มีกลิ่นที่เรียบสะอาด และมีน้ำใจต่อคนตรงหน้า คุณก็เป็นคนที่ดูแพงและมีเสน่ห์จากภายใน ตั้งแต่วันนี้โดยไม่ต้องรอใครอนุมัติในโลกปัจจุบัน ในโลกปัจจุบันคำว่าดูแพง หรือ classy มักถูกตีความอย่างผิวเผินว่า เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าราคาแพง เครื่องประดับหรู หรือการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยแบรนด์เนม แต่ถ้าเราสังเกตให้ลึกลงไป จะพบว่ามีคนมากมายที่ไม่ได้ครอบครองสิ่งเหล่านั้น แต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เขามีระดับ เพียงแค่ยืนอยู่ในห้องเดียวกัน หรือเอ่ยประโยคแรกออกมา ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดจากการตกแต่งภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลของคุณภาพภายใน ที่แผ่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ในทางจิตวิทยาสังคม เสน่ห์จากภายในหรือ inner charisma เป็นผลรวมของปัจจัยหลายด้าน ทั้งทัศนคติ ความมั่นใจ ภาษากาย ความเมตตา และการรับรู้คุณค่าของตนเอง self worth งานวิจัยด้านบุคลิกภาพชี้ว่า คนที่มีเสน่ห์จากภายในมักถูกมองว่าน่าเชื่อถือ เป็นที่รัก และมีความสามารถแม้ในสถานการณ์ที่ผู้สังเกต ไม่รู้ข้อมูลพื้นฐานของบุคคลนั้นมาก่อนได้ แอนโทนาคิส เฟลลี่ แอลลิชที สองพันสิบเอ็ด ความดูแพงจึงเป็นภาวะที่เกิดจากการผสมผสานของการรู้จักตนเอง การเคารพตนเอง และการสื่อสารคุณค่านั้นออกมาผ่านวิธีคิด คำพูดและการกระทำ โดยไม่จำเป็นต้องโอ้อวดหรือสร้างภาพ แท้จริงแล้วมันคือ การปรับสมดุลระหว่างการลงทุนในตนเอง กับการให้คุณค่าแก่ผู้อื่น วิธีที่ หนึ่ง ความกรุณาต่อตนเอง self compassion คนจำนวนมากคิดว่า การจะดูดีต้องกดดันตัวเองให้ทำได้เสมอ แต่ในเชิงจิตวิทยา การผลักดันที่รุนแรงโดยเมตจากเมตตาลดความเสื่อมเสน่ห์ลงโดยไม่รู้ตัว งานวิจัยของเนฟ สองพันสาม อธิบายว่า self compassion คือความสามารถในการปฏิบัติต่อตนเองโดยความกรุณา เมื่อต้องเผชิญความล้มเหลว การรับรู้ว่าความไม่สมบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ และการรักษาสติรับรู้ต่อประสบการณ์ที่เกิดขึ้น คนที่มี self compassion สูง จะไม่วิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง แต่จะเลือกมองความผิดพลาดเป็นข้อมูลเพื่อพัฒนา ผลที่ได้คือสภาพจิตใจที่มั่นคงและเปิดกว้าง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการสื่อสารกับผู้อื่น เพราะเมื่อคุณไม่ตัดสินตัวเองอย่างรุนแรง คุณก็มักจะไม่ตัดสินคนอื่นเกินจำเป็น ตัวอย่างสถานการณ์จริง มิ้นเป็นหัวหน้าทีมออกแบบ วันหนึ่งเธอส่งไฟล์ Presentation ที่มีคำผิดหัวข้อสำคัญให้กับลูกค้า
ในห้องประชุมที่ตึงเครียด มิ้นกล่าวขอโทษอย่างตรงไปตรงมา พร้อมระบุว่าจะส่งเวอร์ชั่นแก้ไขภายในวันนี้ และยังบอกทีมว่า ครั้งนี้เราจะเพิ่มขั้นตอนตรวจหัวข้อเป็นพิเศษ เธอไม่โยนความผิดให้ใคร ไม่ดุด่าตัวเองต่อหน้าคนอื่น แต่เลือกเรียนรู้และแก้ปัญหา การตอบสนองแบบนี้ทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่น และทีมงานยิ่งเคารพเธอ เนฟและเคอร์เมอร์ สองพันสิบสาม พบว่าการฝึก Self Compassion ผ่านโปรแกรม Mindful Self Compassion Program ช่วยลดความกังวลและเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญ ภายใน แปด สัปดาห์ การฝึกนี้รวมถึงการสังเกตความคิดในทางลบ การพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน และการเชื่อมโยงตนเองกับมนุษย์ในฐานะผู้ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน ถ้าคุณต้องการวิธีที่ สอง ความมั่นใจที่ฝึกได้ self efficacy หลายคนคิดว่าความมั่นใจเป็นคุณสมบัติที่เกิดมาพร้อมกัน แต่อัลเบิร์ต แบนดูรา นักจิตวิทยาชื่อดัง อธิบาย self efficacy หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง เป็นทักษะที่พัฒนาได้จากประสบการณ์ตรง การเห็นแบบอย่าง การได้รับคำแนะนำเชิงบวก และการจัดการสภาพอารมณ์ คนที่มี self efficacy สูง ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งทุกอย่าง แต่พวกเขาเชื่อว่าด้วยความพยายามและการเรียนรู้ พวกเขาสามารถทำให้สำเร็จได้ วิธีคิดนี้จะสะท้อนออกมาในน้ำเสียง ท่าทาง และการตัดสินใจ ซึ่งผู้อื่นจะรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว และมักตีความเป็นความมั่นใจ และความน่าเชื่อถือ ตัวอย่างสถานการณ์จริง ตูนเป็นพนักงานใหม่ในฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล วันประชุมใหญ่ หัวหน้าบอกให้ตูนอธิบายตัวเลขที่เพิ่งได้เมื่อเช้า ตูนยังไม่ได้เตรียมสไลด์ แต่เขาตั้งสติแล้วพูดอย่างชัดเจนว่า ข้อมูลนี้เพิ่งได้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว ผมจะอธิบายเท่าที่ทราบ และขอสรุปเป็นเอกสารภายในบ่ายนี้ การยอมรับข้อจำกัดพร้อมแสดงท่าทีลงมือแก้ปัญหาอย่างมั่นใจทำให้ผู้ฟังเห็นว่าเขาเชื่อว่าทำได้มากกว่าพยายามปิดบัง งานของ Staschkowitz และ Luthans หนึ่งเก้าเก้าแปด วิเคราะห์ข้อมูลจากการศึกษา หนึ่งร้อยสิบสี่ เรื่อง พบว่าความเชื่อมั่นในความสามารถมีความสัมพันธ์เชิงบวกต่อผลงานการทำงาน R เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด และผลดังกล่าวเกิดในหลายสาขาอาชีพ วิธีที่ สาม ศิลปะการสบตา Eye Contact การสบตาเป็นหนึ่งในภาษากายที่ทรงพลังที่สุด งานวิจัยของคลินเก้ หนึ่งเก้าแปดหก ระบุว่าการสบตาอย่างเหมาะสม ช่วยเพิ่มความรู้สึกไว้วางใจ ความสนใจ และการรับรู้ถึงความจริงใจในการสนทนาเพียงไม่กี่นาที การสบตา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลามักผลดี เพราะแสดงทั้งความสนใจและการเคารพพื้นที่ของอีกฝ่าย ในบริบทการสร้างเสน่ห์ การสบตาเป็นช่องทางลัดสู่ความรู้สึกเชื่อมโยง งานวิจัยของเคลเลอร์แมน เลวิส และแลด หนึ่งเก้าแปดเก้า พบว่า แม้คนแปลกหน้าที่มองตา ตัวอย่างสถานการณ์จริง ในงานสัมภาษณ์งาน แทนฟังคำถามของผู้สัมภาษณ์ด้วยการสบตาเป็นช่วงๆ พยักหน้าเบาๆ และพักสายตาเล็กน้อยเมื่อคิดคำตอบ ผลคือบรรยากาศผ่อนคลาย และคำตอบของแทนถูกมองว่ามีความมั่นใจและน่าเชื่อถือมากขึ้น วิธีที่ สี่ รอยยิ้มจริงใจ Authentic Smile รอยยิ้มที่ดึงดูดไม่ใช่เพียงการยกมุมปาก แต่เป็น Duchenne Smile ซึ่งรวมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อรอบตาทำให้แววตาดูอ่อนโยนและอบอุ่น เอ็กแมนและฟรีเซนปี หนึ่งเก้าแปดสอง อธิบายว่ารอยยิ้มประเภทนี้เป็นตัวบ่งชี้อารมณ์บวกที่แท้จริง และคนทั่วไปสามารถแยกแยะได้โดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างสถานการณ์จริง ในงานพบปะลูกค้า คุณอาจไม่พูดอะไรมาก แต่เมื่อเดินเข้าหาและยิ้มจากใจ ร่างกายจะส่งสัญญาณความจริงใจที่ผู้รับรู้ได้ทันที ผลวิจัยของเอเบลและครูเกอร์ ปี สองพันสิบ ยังพบว่า คนที่ยิ้มมากในภาพถ่ายช่วงวัยหนุ่มสาว มีอายุยืนกว่าโดยเฉลี่ย แสดงว่ารอยยิ้มจริงใจอาจสะท้อนสุขภาพจิตและสังคมที่ดี วิธีที่ ห้า วินัยการพักผ่อน sleep discipline การนอนหลับเพียงพอเป็นหนึ่งในปัจจัยที่มีผลต่อภาพลักษณ์และเสน่ห์มากกว่าที่หลายคนคิด แอ็กเซลเซนและ เอ อาร์ สองพันสิบ พบว่า คนที่อดนอนถูกมองว่าไม่ดึงดูด ดูไม่สุขภาพดี และดูเหนื่อยล้ามากกว่าคนที่นอนเพียงพอ แม้จะเป็นบุคคลเดียวกัน การมีวินัยการพักผ่อนหมายถึง การกำหนดเวลาเข้านอนและตื่นอย่างสม่ำเสมอ ปรับสภาพแวดล้อมให้นอนง่ายขึ้น เช่น ลดแสงจากหน้าจอ และทำกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอน ตัวอย่างสถานการณ์จริง เป็นเคยทำงานดึกเป็นประจำ และใช้เครื่องสำอางปกปิดรอยคล้ำใต้ตา แต่เมื่อเธอลองปรับเวลานอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ผิวพรรณดีขึ้น สีหน้าสดใส และได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงานว่าดูสดชื่นและน่าเข้าหามากขึ้น วิธีที่ ห้า ความกตัญญูและความขอบคุณ gratitude and altruism เอมมอนส์และแมคคาลาปี สองพันสาม พบว่า การเขียนบันทึกสิ่งที่รู้สึกขอบคุณเพียงสัปดาห์ละครั้ง ช่วยเพิ่มความสุขและอารมณ์บวกได้อย่างมีนัยสำคัญ ความกตัญญูเป็นสภาวะทางจิตที่ทำให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว และส่งต่อความรู้สึกนี้ผ่านน้ำเสียงและภาษากาย ตัวอย่างสถานการณ์จริง ทุกเช้า อาร์ตเขียนในสมุดว่า วันนี้ขอบคุณที่ตื่นมามีสุขภาพดี และขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเมื่อวาน สิ่งนี้เปลี่ยนท่าทีของเขาให้สงบ และมองโลกในแง่บวกมากขึ้น จนคนรอบข้างรู้สึกได้ วิธีที่ หก การแต่งกายอย่างมีความหมาย enclothed cognition อดัมและกาลินสกี้ ปี สองพันสิบสอง แสดงให้เห็นว่าการสวมเสื้อผ้าที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ สามารถส่งผลต่อพฤติกรรมและความรู้สึกของเรา เช่น การสวมเสื้อกาวแพทย์ทำให้ผู้เข้าร่วมมีสมาธิมากขึ้น ความดูแพงไม่ได้ขึ้นกับราคาเสื้อผ้าเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันสื่ออะไรเกี่ยวกับตัวคุณ เลือกชุดที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ และสอดคล้องกับบทบาทที่ต้องการสื่อสาร วิธีที่ เก้า กลิ่นและความสะอาด Scent and Hygiene Hurst และ Inlich ปี สองพันสอง พบว่า กลิ่นมีผลต่อความทรงจำและอารมณ์อย่างมาก กลิ่นสะอาดช่วยสร้างความประทับใจแรกได้ทันที การเลือกกลิ่นที่เป็นตัวคุณและไม่รุนแรงเกินไปทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ตัวอย่างสถานการณ์จริง ในงานเลี้ยง ปาล์มใช้โคโลนกลิ่นไม้ที่เบาและอบอุ่น เพื่อนใหม่หลายคนบอกว่ากลิ่นนี้ทำให้รู้สึกสบายใจ ซึ่งช่วยเปิดบทสนทนาได้ง่ายขึ้น วิธีที่ สิบ การมีน้ำใจ kindness and altruism บาเคลย์ปี สองพันสิบ พบว่าการช่วยเหลือผู้อื่นแม้เพียงเล็กน้อย เพิ่มการรับรู้ถึงความน่าดึงดูดทางสังคม คนที่มีน้ำใจมักถูกมองว่ามีคุณภาพชีวิตและคุณค่าภายในสูง ตัวอย่างสถานการณ์จริง ขณะรอรถไฟฟ้ามีคนทำเหรียญหล่น เจนเก็บและยื่นคืนพร้อมรอยยิ้ม ผู้คนรอบข้างที่เห็นต่างรู้สึกดี และบางคนยังเข้ามาทำความรู้จัก วิธีที่ สิบ สติและเมตตา mindfulness and loving kindness การฝึกสติช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ในปัจจุบัน ลดความเครียด และเพิ่มความสามารถในการควบคุมอารมณ์ คาบาตซิน ปี สองพันสาม ส่วนการฝึกเมตตาภาวนา Loving Kindness Meditation ช่วยเพิ่มความรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่น เฟรเดริกสัน และ เอ อาร์ ปี สองพันแปด ตัวอย่างสถานการณ์จริง ก่อนการประชุมสำคัญ ห้า นาที พลอยหลับตา หายใจลึกๆ และตั้งเจตนาเพียงว่าจะฟังอย่างตั้งใจ ผลคือเธอตอบสนองต่อประเด็นยากได้นุ่มนวลและสร้างสรรค์มากขึ้น บทสรุป การมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือไม่ใช่พรสวรรค์ที่สงวนไว้สำหรับบางคน แต่เป็นทักษะและภาวะ internal states ที่สามารถฝึกฝนได้ผ่านกระบวนการที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ทั้ง สิบ วิธีที่กล่าวมา ตั้งแต่การเข้าใจคุณค่าตนเอง การพัฒนาความมั่นใจ การใช้ภาษากายอย่างมีศิลปะ การสร้างสุขภาพจิตและกายที่ดี การแสดงน้ำใจจนถึงการฝึกสติและเมตตา ล้วนเป็นองค์ประกอบที่เสริมกันและกัน เมื่อแต่ละวิธีถูกนำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์จะไม่เพียงสะท้อนในบุคลิกภายนอก แต่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติภายในทำให้เราไม่เพียงดู น่าเชื่อถือและมีเสน่ห์ แต่เป็นบุคคลที่บุคคลรู้สึกอยากอยู่ใกล้จริง ๆ ข้อเสนอเชิงปฏิบัติ เริ่มจาก internal คือฝึกตระหนักรู้คุณค่าและศักยภาพของตนเอง ก่อนพยายามปรับภาพลักษณ์ภายนอก ฝึกเล็กแต่สม่ำเสมอ เลือก หนึ่งถึงสอง วิธีจากบทความนี้มาฝึกทุกวัน จนเป็นนิสัย วัดผลและปรับปรุงเช่น การได้รับคำชมเพิ่มขึ้น หรือความรู้สึกมั่นใจในสถานการณ์สังคม ผสมผสานหลายวิธี เช่น ฝึกสติวิธีที่ สิบ ร่วมกับรอยยิ้มจริงใจวิธีที่ สี่ เพื่อเสริมผลลัพธ์กัน อย่าลืมความจริงใจ เสน่ห์ที่ยั่งยืนเกิดจากความจริงใจ ไม่ใช่การสร้างภาพเพียงชั่วคราว
ขอบพระคุณที่รับฟังสาระดีๆ เกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเอง จากช่อง COOL TIME By ครูธรรมครับ ท่านสามารถเลือกซื้อหนังสือแนวจิตวิทยากว่า ร้อย เล่ม ที่ผม ครูธรรม วงษ์แสงทองได้แต่ง และรวบรวมไว้ได้ในลิงก์ใต้ description รบกวนท่าน กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาฝากทุกท่านอีกนะครับ แล้วพบกับผม ครูธรรม วงษ์แสงทองได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ